สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Thai นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นมิตซู PAJERO เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับมิตซู PAJERO นะคะ เป็นยางมิชลินรุ่น LTX Trail นะคะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดค่ะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยนะคะ
กี่คันเน้นในเมือง
ค่ะสำหรับมิตซู PAJERO ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยางมิชลินรุ่น LTX Trail นะคะ ไซส์ 265/60 R18 เหมาะกับลูกค้าสายลุยนะคะ ตัวนี้ทางร้านแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านอื่นที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามิตซู PAJERO มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ